เดี๋ยวนะ ต้องเปิดได้ โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันด้วยนะครับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยว ผมเนี่ย มี ในชีวิตของยูทูบเบอร์นะ ยูทูบเบอร์ที่ไม่ดังอ่ะ ดูยูทูบเบอร์ที่ไม่ดังอ่ะทุกคน แล้วในวันนี้ผมก็มีแอปเปิล ซึ่งมันดีต่อสุขภาพกินไว้นะครับ แล้วก็ ปลอดจากโรค แต่ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปล้างมือก่อนละกัน โอเค ไปดูกันเลย โอเค ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างมือกัน โอเค โอ้ย โอเค กลับมามีสาระ ในช่องที่ไม่มีสาระ โอเค กับลืมแนะนำตัวไปผมนายหน้ากากตอมติงตอง Channel หรือ แนะนำตัวไปแล้วก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ล้างก่อน โอเค ไม่มีที่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ซิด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 โอเค แล้วก็เช็ดนะครับ โอเค ผมเช็ดก่อน เดี๋ยวโทรศัพท์มัน มุ่งทิ้งไปก่อนนะครับ โอเค ล้างมือ ที่จริงผมต้องตัดนะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีหรอกนะครับ โอเค ไปหน้าสตูกันต่อครับ โอเค เพื่อความปลอดภัยเนี่ย ก็คือการล้างมือก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามือของเราไปจับอะไรมานะครับ หรือไปชักกระบอกก็ไม่รู้นะครับ พูดคำที่สุภาพมาก แต่คนที่รู้ว่ากระบอกคืออะไรเนี่ย เขาจะรู้ โอเค เราจะกินเลยดีกว่านะครับ น่าผมกินที่นี่ก่อนแล้วกัน น่าจะอร่อย ดูตรง กับข้าวน่าทานมาก มีทั้งแจ่ว หรือเรียกง่ายๆในบ้านเราก็คือน้ำจิ้ม แต่ของผมมาเรียกแจ่วดีกว่า ส่วนอันนี้ก็คือไข่ดาว ไข่ดาวที่ไหม้ แต่ว่าผมจะกินที่ไม่ไหม้นะครับ ส่วนปลาดงปลาแดกหมดแล้ว ผมก็ไม่กิน แต่ว่า มันมีหลายอันอ่ะ ไม่เป็นไร เนาะ หลักฐานกินเนาะ ไม่ใช่ว่า เอาอะไรมากันนะ นี่คือกินจริงๆนะ แต่ว่าเปิดหน้าไม่ได้ น้ำลายฟุ้งเลย โอเค ไปดูกันต่อครับ โอเค เรามาเปิดกับข้าวก่อนนะครับ โอ้ยเหี้ย ดีนะ โอเค ตอนนี้ไม่ข้าวเท่าไหร่วะ <laughs> easy ใช่ easy คือเวลาผมกินข้าวผมกินทีละน้อยหรอก ก็ข้าวแค่นี้น่าจะมีปัญหากับผมหรอก เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะกินแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วหน่อยไวไปหน่อยนะ นี่ก็ข้าวเหนียวที่มีอยู่ในบ้านมีอยู่ในกระติบนะทุกคน เนี่ยผมได้โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือมันโฟกัสเว้ยแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ากลับไปดูคลิปได้เลยนะว่ามันมีอะไรบ้างกลับไปดูได้เลย ชี้ถูกไหมทางนี้ทางนี้แต่ไม่รู้โอเค ก็ เมนูของเราก็มี ไข่ดาว แล้วก็ตรงนี้มันเป็น อะไรสักอย่าง แต่ผมดูว่าน่าจะอร่อยเพราะว่ามันเป็นซุป กินผักมันดีนะ รณรงค์ให้ทุกคนกินผักแล้วกินของที่มีประโยชน์แล้วก็กินช้อนกลางนะเวลากิน ตักข้าวแต่ว่าบ้านเรากินข้าวเหนียวมันจะดีกว่าแล้วมันอิ่ม แล้วก็จะมีอะไร เอ๊ะทุกคนสองอันนี้มันเหมือนกันป่าวะ น่าจะไม่เหมือนมั้ง แสงนะอันนี้มันคือแสงนะทุกคนมันคือแสง อันนี้ ก็คือนี่แหละ เมนู มาดูอันนี้กัน โหเนื้อว่ะแต่ว่ามาดีกว่า ผมจะกินแค่ไม่กี่อย่างก็คือ แจ่ว นี่ผักแล้วก็ผักแล้วก็ ไข่เจียวพอแค่นั้น เดี๋ยวผมจะ มาพูดตอนกินเสร็จแล้วกันโอเค เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึง โอเคก่อนจะตัดคลิปเนี่ย คือ ผมได้ยินข่าวโควิดอยู่ข้างหลัง ข้างหลังสตูเลยอ่ะนี่คือกำแพงไงกำแพงเน้นๆเลยนะเดี๋ยวก็จะติดห้อง หรือถ้าตรงนั้นมันสร้างไม่เสร็จจริงๆนะครับนะตรงนั้นมันสร้างไม่เสร็จจริงๆผมก็ จะเอาตรงนี้เป็นสตูเลยผมจะยึดตรงนี้แล้วก็เอาของพวกนี้ออกไปเพราะว่ามันเกะกะ เพราะว่าผมก็ต้องอยู่แล้วผมก็ต้องทำห้องอัดเสียงตรงนี้ ตั้งโต๊ะคอมตรงนั้นตรงนี้ ถ้าเกิดผมมีตังค์นะ ถ้าเกิดผมมีตังค์แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองซ่อมโทรศัพท์เครื่องนั้นดูนะไอ้เครื่องสีฟ้ารุ่นของก่อน เพราะว่ามันมีทั้ง wallet บัญชีเพราะว่าผมไม่อยากทิ้ง เพราะว่าผมจะเก็บตังค์แล้วให้ทุกคน wallet มานะครับผม ที่เบอร์ 065 065 113 8749 โอเค wallet มาได้นะ โอเค ตัดตอนที่ผมกินข้าวไปกินข้าวเสร็จดีกว่ามันจะเสียเวลา